G-Beat Can Challenge ท้ากลิ้งป๋องลองความดีด
อ่ะ
เด้
คนแรกมั่นใจแค่ไหน
100% ค่ะว่าจะ
คาถาอะไร
โอเคสัมตาเราโดน
เริ่มค่ะ
อ้าวเบี้ยว
อย่าพยายามพอแล้ว
ยังไม่
แค่ไหนกันเชียวมันจะแค่ไหน มาไปค่ะ
ซองเยอะมาก
เห็นไหมล่ะมันอะบอกแล้วว่ามันได้
ไหล
ไม่เชื่อค่ะ
มาแล้ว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 
ใช่ผมว่าทุกคนเสียง
รอบนี้ทุกคนเงียบ
อ่า
ซีนนี้จะเป็นซีน ASMR
อุ้ย
challenge พิธีกรค่ะ
เปิดฝาแล้วกินก่อน
เอาซีเรียสซีเรียส
ขอบคุณไม่เล่นนะ
เออมา
ไม่เล่นอะดีแล้ว
ไม่ได้ พันแตกแน่นอนได้หรือเปล่า
ฝั่งนี้มากกว่า
ไม่บรรทัดอยู่ไหน challenge ค่ะ challenge ทำงานแบบครอบครัว ไม่จ้ะทำงานแบบครอบครัว